สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้หลังจากที่เตรียมบ่อเสร็จแล้ว ก็วันนี้มาโรยปูนขาวก่อนนะครับฆ่าเชื้อครับ ครับ วันนี้ก็ไปซื้อปูนขาวมานะครับ เพราะว่าก่อนลงน้ำลงปลาเราต้องทำการฆ่าเชื้อในรอบๆบ่อก่อนนะครับ ปรับสภาพดินฆ่าเชื้อแล้วก็ปูนขาวนี่ทำให้น้ำใสนะครับ วันนี้ได้มาดูนาที่เตรียมไว้เพื่อจะลงบัวนะครับ เพื่อจะเก็บไหลบัวขาย ก็ได้เตรียมการลงฟางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เพิ่งออกกะมาก็แวะมาดูสักหน่อย แล้วก็วันนี้จะมาลงฟางเพื่อจะทำแพลงก์ต้อนให้อาหารปลาในบ่อปลาด้วยครับ ฟางเราก็มีแล้วขี้วัวก็เมื่อกี้ก็ได้แวะไปซื้อมานะครับ สามถุงห้าสิบ เพราะว่าซื้อเป็นกระสอบ มันร้านที่ขายมันหมดก็เลยซื้อมาทดลองก่อน ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับ <laughs> ลองผิดลองถูกลองทำไป ใครมีอะไรดีๆก็มาแนะนำกันได้นะครับ ก็จะอัปเดตให้ชมให้ดูเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าเป็นเกษตรกรมือใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มลงมือทำนะครับ วันนี้จะลงทำฟางไว้ลงแพลงก์ต้อนให้ให้ให้แพลงก์ต้อนปลากินนะครับ เตรียมฟางไว้ ฟางเหลือ ก็บ่อก็เตรียมไว้นะครับ หลังจากโรยปูนขาวไปแล้ว โรยปูนขาวได้แค่ สามวันนะครับ ฝนตก ก็เตรียม ที่จะลงปลาในวันที่สอง พฤษภาที่จะถึงนี้นะครับ เป็นวันหยุด ต่อเนื่องสี่วันนะครับ วันแรงงาน ก็น้ำยังไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าจะ เตรียมดินเตรียมอะไรไว้ก่อน ก็ลองผิดลองถูกนะครับ เห็นเขาว่า ถ้าเกิดว่าเรา เอาฟางเป็นอาหารของ ปลานะครับ จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไป เยอะนะครับ ก็ ลองหมักดูครับ ก่อนเอาน้ำเข้า เพราะว่ามันเป็นบ่อใหม่ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าปลาลงไปแล้วมันจะตายหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่มีอาหารเลย เดี๋ยวรอรับชมนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ